น้ำมันอเนกประสงค์สเปซโปรเทคออยล์สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
กลับเข้าสู่ Motoring onair นะคะ ในช่วงนี้ค่ะกูรู Motoring นะคะ เราจะพาไปดูเตรียมพร้อมของรถยนต์ก่อนที่จะเดินทางกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่สุดเขตจันเฉลี่ยครับ ผู้จัดการทั่วไปนะครับ Master Motor Services หรือว่า mms ที่เราคุ้นเคยครับ พี่สุดเขตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ครับช่วงสุดท้ายปลายปีต่อเนื่องถึงต้นปีหน้าเปิดศักราชใหม่ผู้คนใช้รถเดินทางกันเยอะครับพี่ หรือจะว่าไปรถที่หลังจากหมดระยะประกัน จะ สาม ปีไปแล้วหรือเลยวิ่งแสนกิโลเมตรไปแล้วครับ อยากให้พี่สุดเขตช่วยแนะนำการดูแลรักษาเบื้องต้นของรถประเภทนี้หน่อยนะครับ หรือว่าเนี่ยคนที่กำลังจะเดินทางไกลเนะครับพี่
ได้ครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลที่เราเทศกาลแห่งความสุขนะครับว่ากันว่าก็คือเราตอนนี้เราก็วางแผนแล้วที่จะไปเดินทางไปต่างจังหวัด
ครับ
หรือบางท่านไปต่างประเทศ ท่านที่เดินทางไปต่างจังหวัดผมก็อยากจะ แนะนำว่าตอนนี้ ช่วงระยะเวลาช่วงนี้เราน่าจะดูแลรถเรา ให้พร้อมเพื่อเดินทางไปมีความสุขนะจะได้ไม่ต้องไปเสียระหว่างทางอะไรเงี้ยนะฮะก็เราจริงๆตอนนี้เราเป็นเหมือนตัวแทน
ครับ
ผู้บริโภคเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ต้องดูแลตัวเองซะส่วนใหญ่
นะฮะ
มาเข้าศูนย์บริการเราเราสามารถดูแลทุกอย่าง ให้ได้หมดทุกอย่างเลยเพื่อความปลอดภัยและการเดินทางที่ ยังมีความสุขครับ
ครับ ถ้าถ้าเบื้องต้นถ้าดูแลด้วยตัวเองก่อน หนึ่ง สอง สาม ก่อนเดินทางนี่พี่สุดเขตแนะนำว่าต้องตรวจเช็คอะไรเป็นมาตรฐานบ้างครับพี่
พื้นฐานเลยผมก็อยากให้ตรวจเรื่องเครื่องยนต์ก็พวก น้ำหม้อน้ำ
ครับ
นะฮะแล้วก็ น้ำมันเบรก น้ำฉีดปัดน้ำฝน
ครับ
นะแล้วระบบไฟส่องสว่างอันนี้เราสามารถพื้นฐานสามารถดูกันเองนะ
เช็คให้หมดไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟเบรก
ติดไม่ใช่ฮะแล้วก็ระบบยางก็ดูยางว่าตอนนี้ยางเราเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้ไหมดูง่ายๆคือตอนนี้ลมต้องไม่แบนก่อน
นะครับ อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ตรวจเช็คลมได้อันนี้พื้นฐานนะ
อืม
แล้วก็ทั่วๆไปก็น้ำกลั่นแบตเตอรี่อะไรพวกนี้บาง รถแบตเตอรี่บางรุ่นมองเติมกันแล้วเราตรงนั้นเราก็ไม่เป็นไรก็นะฮะก็ใช้งานได้เนี่ยพื้นฐานก็มีอยู่ประมาณนี้ในการดูแลรถยนต์
ครับ ครับ แล้วถ้าขยับ step ขึ้นมาอีกหน่อย ถ้าเกิดสมมุติอ่ะฉันฉัน ไม่อยากดูแลด้วยตัวเองแล้วนะครับ หรือว่าเป็นคุณผู้หญิงอ่ามี อยากได้คนมาดูแลนี่ ถ้าสมมุติมาที่ mms ของเรานี่
มา
ดูแลอะไรบ้างครับพี่
นะมาที่เรานี่จริงก็คือเราดูเช็คให้ทุกจุดทุกอย่างเรามีตรวจเช็คฟรียี่สิบสี่รายการอยู่ตอนนี้นะก่อนเดินทางไกลคือเราอยากจะดูแลลูกค้าและผู้บริโภคทุกคนว่าตอนนี้อยากให้เดินทางอย่างมีความสุขอย่างที่แจ้งไปแล้วก็คือเราก็เป็นตัวแทนของ
ครับ
ท่านใช้รถนะ สิ่งแรกที่เราต้องตรวจคือก็ระบบเบรกเลยพวกนี้ที่ ผู้บริโภคไม่สามารถลูกค้าไม่สามารถดูแลเองได้ระบบเบรกช่วงล่างโช้คอัพระบบเพลาขับเครื่องยนต์น้ำมันเครื่อง
ครับ ครับ นี่มันต้องยกหอยขึ้นไป
ใช่ฮะต้องยกคอยขึ้นไป
<laughs> ถ้าคุณผู้ชมต้องไปก้มดูใต้รถแต่นี่เรายกหอยขึ้นไปดีกว่าอ่ะ
ใช่คงไม่ได้ใช่ครับ ใช่ฮะ แล้วตรวจเช็คพวกสายพานอะไรพวกนี้ที่จุดสิ่งจำเป็นแล้วก็ระบบส่องสว่างที่ลึกกว่าที่ระบบไฟหรืออะไรพวกนี้ครับ
อืมอันนี้เราตรวจเช็คฟรี
เราก็ตรวจ
ยี่สิบสี่ รายการ
ใช่ฮะ
อ่าแล้วถ้ามันเลยไปกว่านั้นมีเรื่องเอ่อค่าดูแลค่าอะไรค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนี่เรามีโปรโมชั่นพิเศษไหมครับพี่
เอ่อ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับก่อนเดินทางไกลช่วงปีใหม่นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นค่าแรงสินค้าอย่างยางตอนนี้ยางเราสามแถมหนึ่ง
นะ
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
นะน้ำมันเครื่อง เริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
น้ำมันเครื่องสามร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โห
ครับผม ก็ ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วครับ
ครับจริงครับ
นะแล้วก็มีส่วนลดในตัวที่เราต้องการอัปเกรดขึ้นไปใช้ fully อะไรพวกนี้เรามีตัวราคาพิเศษให้
อ่าคือเริ่มต้นเนี่ยสามเก้าเก้าแต่ถ้าอยากได้แบบสังเคราะห์แท้ก็ก็ขึ้นไป
ครับผม ก็มีใช่แต่เรามีโปรโมชั่นพิเศษทุกอย่างตอนนี้แทบทุกประเภทเรามีราคาส่วนลดให้หมดสำหรับ
เฉพาะช่วง
ช่วงใช่ครับช่วง
ช่วงสิ้นปีช่วงเดินทาง
ถึงสิ้นปีใช่ครับถึงสิ้นปีครับ
อืม
แล้วก็หลังจาก เดินทางไกลมาเสร็จเราก็ยังมีโปรโมชั่นต่อไปนิดนึงดูแลลูกค้าหลังเดินทางไกล
คือขับรถกันไปเป็นร้อยโลสองร้อยโลสามร้อยโลมาแล้ว
ตรวจเช็คใช่ ใช่ใช่ครับ
กลับมาตรวจเช็คสักครั้งหนึ่ง
ตรวจเช็คสักครั้งหนึ่งว่า
ดูแลอะไรบ้างครับพี่
ก็เหมือนกันดูแลเรื่องทั่วไปเหมือนกันแล้วมาดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกอะไรต่างๆที่เรารู้ว่า สึกหรอไปขนาดไหนผ้าเบรกจานเบรกช่วงล่างเนี่ยเราจะดูแลทั่วไปหมดทุกอย่าง
ครับ
ดูแลเปรียบเสมือน คุณขับรถมาจอดแล้วคุณก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเหมือนสุขภาพเราไปโรงพยาบาลตรวจทุกอย่างหมดเพื่อความสบายใจของเรา
อืม อ่า แล้วจริงๆ mms ก็อยู่ในตลาดทำธุรกิจมาตั้งหกปีได้แล้วนะครับพี่คนก็เริ่มรู้จักแล้วแต่อยากให้พี่ย้ำอีกทีว่าเรานี่แบบ เครื่องไม้เครื่องมือเรื่องความชำนาญของเราเนี่ยเราเราพร้อมขนาดไหนหรือว่าจำนวน จุดบริการศูนย์บริการสาขาแล้วเนี่ยมีครอบคลุมขนาดไหนครับพี่
ครับตอนนี้จริงๆในส่วนของศูนย์บริการเรามีครอบคลุมอยู่ในกรุงเทพเรามีอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดแห่งกรุงเทพปริมณฑลนะ
ครับ
แล้วต่างจังหวัดอีกสี่นะแต่ในอนาคตปีหน้าเนี่ยเรามีแผนจะเปิดอีกอย่างน้อย เอ่ออย่างน้อยสี่แห่งแต่คาดว่าน่าจะเกินอย่างนั้นปีหน้า
ก็จะรวมเป็น
ในกรุงเทพก็เป็น สิบเอ็ดถึงสิบสอง ต่างจังหวัดอีกสี่นะครับ
ก็จะไม่ต่ำกว่าสิบห้าแห่งแน่ๆนะครับ
ไม่ต่ำไม่ต่ำแน่ๆครับเพื่อจะครอบคลุมดูแลลูกค้าให้หมด ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัดหัวเมืองใหญ่เราก็จะมีไปนะ ก็จะมีไปนั้นแล้วก็ในส่วนของจุดเด่นเราจริงเราเนี่ย เอ็ม เอส Bosch Car Service เนี่ยเรามีเครื่องมือที่ค่อนข้างจะทันสมัย
ครับ
เรามีเครื่องวิเคราะห์
อืม
เครื่องยนต์ เช่นรถคันนี้ไฟ engine โชว์มาไฟ เอ บี เอส โชว์มาเราสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็จะแก้ไขยังไงซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นเราแล้วก็ เรามีเครื่องมือครบเลยครับ test lane เค ที เอส Star ซึ่งพวกนี้ ราคาก็จะสูงซึ่ง
ครับ
หลายๆแห่งไม่มีแบบเรานะฮะ
คือเครื่องไม้เครื่องมือเราเนี่ยระดับมาตรฐานของโชว์รูมศูนย์บริการของบริษัทรถยนต์เลยแหละ
ศูนย์บริการได้เลย ได้เลยครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่แต่เราเนี่ยหลายยี่ห้อเราเลยต้องมีเครื่องพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง
อ่า คนจะชอบติดภาพ mms ว่าสมมติขับรถผ่านโหมันน่าจะแพงแน่เลยเนี่ยอย่างรู้แหละมีเครื่องไม้เครื่องมือตรวจเช็คปั๊มหัวฉีดอะไรได้ต่างๆเนี่ยบางคนคิดว่าโอ้โหมันต้องมันต้องแพงแน่เลยตรงนี้ยังไงพี่
จริงๆแล้วไม่แพงครับ เราราคาเราเนี่ยเหมือนทั่วไปเลย เครื่องตรวจเช็คอะไรพวกนี้เราไม่ได้ไปชาร์จนะครับเราถือเป็นบริการเราไม่ได้มาคิดค่าเครื่องว่าแพงต้องคิดลูกค้าแพงไม่ใช่ครับคือเราต้องการดูแลลูกค้าและขายอย่างต่อเนื่องสามารถซ่อมให้ลูกค้าจบถ้าเราไม่มีเครื่องพวกนี้เราไม่สามารถซ่อมรถได้
ครับ อืม อืม
ถ้าซ่อมรถไม่ได้ เราก็ดูแลลูกค้าไม่ได้แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะซ่อมได้ถูกจุดที่เรามีตัวนี้ไม่หมายว่ามีปุ๊บจะต้องคิดราคาแพงไม่ใช่
ครับ ต้องชาร์จแพงไม่ใช่นะครับ
เรามีเพื่อที่จะไปดูแลรถลูกค้าวิเคราะห์ได้ถูกไม่ต้องไปเปลี่ยนโดยที่ ไม่ตรงจุดนะครับ
อย่างนี้ถ้าเทียบเรื่องของราคาค่าบริการต่างๆถ้าเทียบกับเรานะครับกับศูนย์บริการรถยนต์มาตรฐานเนี่ยราคาค่าใช้จ่ายแตกต่างกันยังไง
ค่าแรงอะไรพวกนี้เราถูกกว่า
ถูกกว่า
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ถูกกว่าแน่นอนค่าแรงค่าอะไรครับถูกกว่าแน่นอน
คือหลังจากหมดประกันเนี่ย
ฮะ
มาทางเราเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกันตรวจเช็คมาตรฐานเดียวกันแต่
ใช่ครับ
ต้นทุนถูกกว่า
ถูกกว่าแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
และถ้าเทียบกับศูนย์บริการทั่วไปอู่ทั่วไปอู่นอกทั่วไป
ศูนย์ ศูนย์บริการทั่วไปจริงๆเราก็ไม่ได้แพงหรอกนะเพราะจริงพวกนี้ อย่างสินค้าเนี่ยถ้าดูจากในใบโปรโมชั่นแคมเปญเราทุกอย่างก็เห็นอยู่เลยว่าเราเนี่ยไม่ได้แพงเขาราคาเปรียบเทียบได้เลย
ครับ ครับ
นะส่วนค่าแรงเนี่ย ก็เรามีแยกค่าแรงให้ชัดเจนเพื่อที่ให้ผู้บริโภคได้ทราบเลยว่า
อืม
สินค้าเท่าไหร่ราคาค่าแรงเท่าไหร่จะได้ไม่ต้องมาไปซ่อนอยู่ในสินค้าอะไรผมว่ามันมันก็โปร่งใส
โปร่งใสรายละเอียด
ให้เห็นชัดเจนเลยใช่ครับ
ทุกเม็ดนะครับเอาละครับพี่สุดท้ายแล้วครับอยากให้พี่ทิ้งกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งเชิญชวนมาเรื่องของการดูแลรถ ด้วยตัวเองหรือว่าจะเชิญมาที่ mms ของเราครับพี่
ได้ครับก็ เชิญท่านลูกค้าทุกท่านนะครับมาใช้บริการที่เรา เอ็ม เอส Bosch Car Service ดูแลรถของเราเนี่ยแทน ตัวท่านถ้าเกิดท่านไม่มีเวลาดูแลรถนะฮะเรายินดีที่จะให้บริการเต็มที่ครับแล้วก็มี โปรโมชั่นพิเศษไว้รองรับท่านลูกค้าทุกท่านครับไงเชิญที่ เอ็ม เอส Bosch Car Service เราได้นะครับเรายินดีดูแลรถของคุณครับผม
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่สุดเขตนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆครับพี่สวัสดีครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
นี่นั่งฟังคุณโก้พูดไปเนี่ยดิฉันก็นั่งถามคุณโก้ไปเรื่อยนะ
ฮะ
คือเฮ้ยคุณโก้ไอ้ไฟข้างหน้าพังนี่มันเปลี่ยนตรงไหนไอ้เซ็นเซอร์หลังพังนี่มันต้องไปทำอะไรไง
ไปไปไปที่นี่ที่เดียวจบ
คือผู้หญิงไง
อ่า
เออดิฉันผู้หญิงไงดิฉันก็จะรู้สึกว่าแบบ
นี่ตอนนี้นะ
ชีวิตมันยุ่งยาก
ถ้านอกจาก mms ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โชว์รูมรถยนต์แทบทุกค่าย
อืม อืม
คุณก็เผยช่วงนี้เขามีแคมเปญตรวจเช็คฟรี
อ๋อ
ยี่สิบสี่รายการสามสิบรายการ
เออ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 
จะซ่อมเขาไม่ซ่อมเขาเรื่องไปตรวจเช็คก่อนใช่ไหมแล้วเขาก็ให้ใบ list มาพี่ไอ้นั่นถึงเวลาเปลี่ยน
อ่า เออเออเออ ค่ะอันนี้ถึงเวลาเปลี่ยนก็เอาใบ
ไอ้นี่เจ๊งไอ้นี่พัง
list นั้นเก็บไว้ดูก่อน
ก็ไม่อยากกันเลยแต่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วล่ะอยากซ่อมเขาเขาก็ลดค่าแรงค่าอะไรว่าไปช่วงนี้
คือ เออก็ต้องคำนวณราคาไงคือถ้ามีสตังค์ก็ซ่อมเลย
อ่าแต่พอดูปุ๊บ เอออันไหนออกมาซ่อมข้างนอกได้
ซ่อมเองได้ <laughs> ขอให้วงกลมแล้วออกมาซ่อมไม่ได้
หรืออันไหนยังพอใช้ได้อะไรแบบนี้เพราะว่าศูนย์เนี่ย
เออ ค่ะ
มาตรฐานของศูนย์เนี่ยเขาเปลี่ยนอย่างเดียว
เขาก็จะมีเกณฑ์เกณฑ์ราคาใช่เขาเปลี่ยนอย่างเดียวเขาไม่ซ่อม
อ่าเกรด เขาเปลี่ยนอย่างเดียวเขาไม่ได้ซ่อมนะครับฉะนั้นอะไรบางอย่างเราดูว่าเออพอใช้ได้
ค่ะ
ก็ใช้ต่อไปหรือออกมาเปลี่ยนข้างนอกได้ก็ ก็ลองดู
บางทีอาจจะประหยัดประหยัดสตุ้งสตังค์ได้บ้าง
อ่า ในบางในบางจุดถ้าบางจุดเปลี่ยนนะเขาได้เลยเขาลดราคาอยู่
ในบางจุด เออก็เปลี่ยนกับเขาไปเลย
ก็เปลี่ยนเขาไปเลยทีเดียวจบแต่แค่แนะนำว่าช่วงนี้มันมี
แคมเปญ
ค่ายรถยนต์ก็มีอย่าง mms นะครับในเครือ
ค่ะ
Master เอ่อ Services เนี่ยในเครือ
ค่ะ
Master Group ประเทศไทยเนี่ยที่ว่าทำทุกอย่าง
อืม
Rolls-Royce Aston Martin
อ่ะฮะ
นะครับเป็นตัวแทน บี เอ็ม ดับเบิลยู
ค่ะ
มินิอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
นะครับขายเรือด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
หมายถึงหมายถึงบริษัทใหญ่เขานะ
ค่ะค่ะ
mms ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือขนาด mms เนี่ย ก็ก็ยังตรวจเช็คฟรี
เออ
ก็เอาเข้าไปให้เขาดูแลหน่อยก็
ค่ะ
มีรายการ list รายการมาว่าซ่อมเปลี่ยนใช้อะไรบ้าง
อืม
ก็มาดูต้นทุนกัน
ก็มาดูแล้วก็คุณผู้ชมก็ลองคำนวณดูกันละกันนะคะว่าประมาณไหนจ่ายได้ไหมหรือว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเปลี่ยนก่อนโดยเฉพาะช่วงเดินทางไปต่างจังหวัดแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าอะไรมันเป็นระบบที่สำคัญเนี่ยก็ควรที่จะต้องซ่อมแซมให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนที่จะออกเดินทางโดยเฉพาะอย่างที่เน้นย้ำเบรกช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยกันละกันนะคะจะได้ปลอดภัยตลอดเส้นทางในการเดินทางไปต่างจังหวัดกันละกันช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเบรกกันอีกครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับการเทสรถเป็น
ครับ ครับ
นี่ที่คุณใส่ไว้ Nissan X-Trail Hybrid นะคะคุณโก้เคยพูดถึงบ้างแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าพอไปลองขับแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้พักก่อนครู่นึงค่ะ